ดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Minor Change โฉมใหม่เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เงิน ราคาคันนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ จากราคาอยู่ที่ หนึ่ง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดราคาให้ลูกค้าไปเลยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วย เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบคันของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ด้านหน้า สี่ จุดแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านในเรียบร้อยเลย คันนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สอง เส้นพร้อมโลโก้นะคะของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน หกกไก่นหนู สามแปดหกสอง นะคะ เป็นป้ายของกรุงเทพเลย สีบรอนซ์เงินเงาๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายแล้วก็รักษาดูแลง่ายเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่ได้เป็นของ Goodyear ด้วย ได้ยาง Goodyear นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อต ทั้งหมด ห้า รูนะคะสำหรับตัวแม็กนะคะได้เป็น two-tone นะคะ สอง สีเลยนะ ตัวนี้นะคะ two-tone เป็นสีดำตัดด้วยสีเงินนั่นเองนะ บอกเลยว่าการออกแบบดีไซน์นะคะ ของตัวรถคันนี้นะคะ ใหม่กริบมากๆ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ ตัวโช้คภายในนะคะ เดิมๆนะคะ มี mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ สีเขียวนะคะ เป็น mark ที่แต้มมาให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย บอกเลยว่าตัวรถคันนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ สัปดาห์ที่ หก นะคะ ยางปีใหม่มากเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะที่เป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะ คันนี้นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มีในส่วนของตัวโลโก้ Toyota แบบนี้นะคะ ที่กระจกนะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ว่าตัวรถไม่เคยถอด ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ที่จับปิดเปิดประตูรถนะคะ สามารถปลดล็อกได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีตัวล็อกรถให้นะคะ ตัวรถนะคะ ใช้กุญแจนะคะ เป็นตัว กุญแจจะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทเรียบร้อยเลยนะ นี่ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ ตัวหนาๆแบบนี้เลยนะ ที่สำคัญตัวรถนะคะ คาดด้วย ในส่วนของโครเมียมนะคะ ทั้งสี่ฝั่งของประตูนะคะ เรียบร้อยเลย ตัวยางนะคะ ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่สี่นะ คันนี้ ตัวน็อตห้ารูนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวแม็กเป็น two-tone นะคะ สองสีนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลย ตัวยางนะคะใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ สองปีถึงสามปีได้เลยนะ เพราะว่าสภาพตัวรถคันนี้นะคะ ใหม่กริบแล้วก็สวยเดิมๆเลยนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ตัวรถคันนี้นะคะ มีในส่วนของไฟเบรกไฟถอยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G Corolla Altis คันนี้นั่นเอง ทะเบียน หกกไก่นหนูสามแปดหกสอง นะคะ ลูกค้าที่ชอบเลขนี้นะคะ หรือว่าถูกใจกับรถคันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจำป้ายทะเบียนนะคะ มาสอบถามเอิญได้เลย นี่ กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ Toyota ทุกบานแบบนี้เลยนะ ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่สามนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวแม็กนะคะ เดิมแท้โรงงานน็อตหกรูพามน็อตห้ารูนั่นเองนะคะ ตัวน็อตนะคะห้ารูนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าตัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ เพราะว่าตัวน็อตนะคะ ที่แม็กค่อนข้างที่จะสำคัญ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่พยุงรถนั่นเอง โลโก้โตโยต้าที่กระจกนะคะ เดิมทั้งหมดเลยติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันเช่นเดียวกันนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งมีเหมือนกันหมดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวรถนะคะมีสัญลักษณ์นะคะ Dual วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้เลย นี่ ถัดมานะคะยางเส้นที่สี่นะคะ เป็นยางของกูเยียเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยางกูเยียทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ที่สำคัญได้ยางปีใหม่ ทั้งสี่เส้นแม็กเดิมแท้โรงงานน็อตห้ารูนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมในส่วนภายในกันนะคะ สำหรับแผงประตูรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ แผงประตูรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของสีดำตัดสีเบจแล้วก็คาดด้วยสีเทานั่นเองนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมทั้งสี่ฝั่งเลยนะ ตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ พร้อมกับจุดนะคะที่เป็น Airbag นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะ Airbag นะคะ ข้อดีคือตัวรถนะ ถ้าเคยรื้อข้างบนหรือคอนโซลมานะคะ โลโก้ของ Airbag นะคะ จะไม่มีนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนนะ แต่ว่าเนี้ยเป็นเดิมๆเลย คือลูกค้าที่แบบต้องชอบรถแบบเดิมๆ ไม่แต่งอะไรอะค่ะ ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เข้ามาเดิมๆจากหน่วยงานเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวรถนะคะ ที่เขาเคยใช้งานมาเป็นของบริษัทนั่นเอง Airbag นะคะ อยู่ครบทุกจุด ตัวแอร์นะคะ เขาเปลี่ยนโฉมแล้วนะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์หมุน ทรงกลมแบบนี้เลย ให้ลูกค้าดูสำเนารถกันนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ ทะเบียน หกกไก่นหนู สามแปดหกสอง เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทานะคะ มาพร้อมกับเชื้อเพลิงนะคะ ที่เป็นเบนซิน น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ พามกิโลกรัมนะคะ ลูกค้าขา มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็นเจ้าของมือแรกนะคะ คือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ ตัวรถเป็นรถบริษัทนะคะ วิ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ ลูกค้าขา นี่รายการเสียภาษีนะคะ ต่อทุกปีนะคะ แต่ว่าใบนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะ แต่ว่าตัวรถนะคะ ต่อภาษีทุกปี ปัจจุบันก็ต่อเรียบร้อยแล้ว หน้าจอตัวรถนะคะ ก็จะเป็นตัวปุ่มกดนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดมาพร้อมกับตัวที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเบจนะคะ นี่เบาะหนังสีครีมสีเบจแบบนี้เลยนะ ลูกค้าได้ไปนะคะ เดิมๆเลยมาพร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ ที่เป็นกำมะหยี่ ไม่เคยมีรอยอักขระหรือรอยขีดเขียนใดๆตัวนี้เหมือนหายไปนะคะ อ๋อ ก็ไฟแตกนะคะ ตัวนี้อาจจะเปลี่ยนให้กับลูกค้าแล้วก็ติดตั้งเพิ่มให้นะ อันนี้เอิญก็แจ้งตามตรงนะคะ ตัวกระจกนะคะ ฝั่งอื่นไม่มีกระจกแตกนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวนี้ ไฟนะคะ เป็นแบบปิดเปิดนั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่ง สามารถชาร์จแบตด้านหลังได้ด้วยนะคะ พื้นที่การขนของด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะ ให้ลูกค้าดูในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถคันนี้กัน เม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะคะ ตัวรถไม่เคยกลับสีนะคะ ตัวรถเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พามาชมนะคะในส่วนของด้านหลังคันนี้กัน สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็มีในส่วนของการขนของขนสัมภาระให้กับลูกค้านะคะ ที่กว้างขวางมากๆนะคะ มาพร้อมกับบอดี้นะคะ ที่ เดิมๆเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย นี่ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่าตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาหัวน็อตไม่เคยถอดนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็นตัวซีลแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวซีลนะคะ ตัวรถนะคะ ที่เป็นฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ บอดี้ด้านในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะ ที่เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะโหอันนี้ไม่เคยถอดเลยนะลูกค้าค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ รวมกลมแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยกลับสีมาด้วยนะคะ สภาพเดิม ใหม่กิ๊บพื้นที่ด้านหลังกว้างมากด้วยค่ะ พามาชมด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาที่แผงประตูรถก่อนเลยนะคะ แผงประตูรถคันนี้นะคะ เป็นออโต้คนขับนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ แต่ว่าในส่วนของฝั่งอื่นนะคะ จะไม่ใช่ออโต้ นี่โครเมียมเงาเงาแบบนี้เลย เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร น้อยมากนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากเจ้าของคนเดิม ที่สำคัญพวงมาลัยเป็น multifunction พร้อมกับตัว Engine Start นะคะ ใช้ควบคุมเป็นรีโมทนะ คันนี้นะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ทุกอย่างครบเครื่องมากๆนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์หมุนนะคะ สองฝั่งแต่ตรงกลางจะไม่ใช่ทรงกลมนะ นี่ โครงสร้าง เดี๋ยวเรามาแกะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกัน โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่เคยกลับสีนะคะ เม็ดอาร์ครวมกลมอยู่ครบนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เพราะโครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมๆเลย เราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงรถกันนี้นะ มาชมฝากระโปรงรถกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ก็เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะคะ เป็นดูโอนะคะ วี วี ที ไอ มาพร้อมกับโครงสร้างตัวรถภายในนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ หัวน็อตไม่เคยถอดนะคะ ให้ลูกค้าเห็นกันแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยถอด โครงสร้างโครงรถนะคะ เป็นโครงเดิมเลย นี่หัวน็อตเดิมๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ ไม่เคยหายนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่หายไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะ แผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวขัดแผ่นกันความร้อนให้นะคะ บอกเลยว่ากิฟแน่นอนนะคะ ลูกค้าขานี่ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ เปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวัน วิธีปิดฝากระโปรงรถนะคะ เว้นไว้หนึ่งคืบนะคะ แล้วก็ปล่อย แบบไม่ลงล็อกนะคะ เปิดหนึ่งครั้งแล้วก็เอาสูงๆหน่อยนะคะ ประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ลูกค้าที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ซื้อกับเอิญนะคะ เดี๋ยวเอิญแถมกล้องหน้าหลังให้ลูกค้าเลยนะคะ ฟรีนะสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถนะ มาจาก YouTube ช่องเอิญนะคะ แถมให้ลูกค้าเลยนะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ